มาใครที่กำลังมองหากางเกงทำงานอยู่นะครับ เราขอแนะนำตัวนี้ครับเป็นกางเกงทำงาน แนวเกาหลีนะครับเป็นผ้าเกาหลีเลยนะครับเป็นเอวยืดนะครับเป็นผ้าสแลกแต่ว่าเป็นเอวรุ่นเอวยืดนะครับตัวนี้เป็นสินค้าขายดีของทางร้านอีกตัวนะครับ สินค้าเราคัดมาเรียบร้อยนะครับคัดแต่หัวผ้าสวยๆ เอวยืดๆนะครับเอวยืดๆแล้วก็ ผูกได้ด้วยนะครับผูกได้ด้วยเนี่ยสวยๆเลยเป็นผ้าสแลกนะครับแต่ว่าเป็นเอวยืดใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้นะครับเนี่ย สวย ยืดยืดทุกตัว เราคัดแต่หัวผ้าล้วนๆนะครับคัดแต่หัวผ้าล้วนๆไม่มีตำหนินะครับสินค้าเกรด A นะครับสินค้าเกรด A เลย ยืดยืดทุกตัว เอวยืดเป็นงานที่ขายง่ายๆครับขายง่ายๆการจำกัดไซส์มันจะน้อยเอวยืด เป็นงานของเกาหลีนะครับของเกาหลีก็ไซส์ S M L ประมาณนี้ไซส์ก็เท่าของคนไทยนะครับ ยืดยืดทุกตัวใส่ทำงานใส่ลำลอง
ออกเป็นทุ่ม
เป็นเอวผูกก็มีนะครับเป็นเอวผูกก็ได้ สวย
แต่ก็เทอมเป็นเทอมธรรมดาเทอม
ยืดยืด
แม่ใบเป็นทุ่มแค่อันเดียว ไม่เป็นมันต้องเดียว
ยืดทุกตัวครับผูกก็ได้ด้วย
ขึ้นเทอมสองเทอม
เออ
ผูกได้ด้วย
มันขึ้นแค่ใบนั้นใบเดียวไม่ได้อ่าน
นะครับ เป็นสินค้าที่ขายดีอีกตัวของทางร้านนะครับ ขายง่ายๆครับการจำกัดไซส์มันจะน้อยครับเอวยืดๆทุกตัว
ต้องหาคู่มวลด้วยนะ
ดูตัวอย่างกันไปเรื่อยๆนะครับดูตัวอย่างกันไปเรื่อยๆสีพื้นๆขายง่ายๆครับสีพื้นๆขายง่ายๆขายได้ทุกตลาดนะครับขายได้ทุกตลาด
มันส่งสลิปให้
โดยเฉพาะตลาดออฟฟิศนี่ขายดีมากๆนะครับแต่ละออฟฟิศ ผู้ใหญ่ใส่ได้วัยรุ่นใส่ดีนะครับ ยืดยืดทุกตัวครับเอวยืดทุกตัว สีพื้นๆ ตัวอย่างก็สีประมาณนี้สีขายง่ายๆ
ไม่ค่อยชอบอันนี้เนาะตอน ชีวิต มันก็ออกไป
ดูตัวอย่างอีกสักมัดหนึ่งนะครับดูตัวอย่างอีกสักมัดหนึ่ง
ได้
มาเราก็จะเอาสีพื้นๆมานะครับสีพื้นๆขายง่ายๆนะครับขายง่ายๆ ใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้นะครับ ขายได้ทุกตลาดนะครับขายได้ทุกตลาด ส่วนมากก็ไซส์อยู่ประมาณ S M L XL ประมาณนี้ครับ ไซส์มาตรฐาน สวยทุกตัวสวยทุกตัว สีส้มก็สวย ตัวเราคัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาเรียบร้อยสินค้าไม่มีตำหนินะครับ เราคัดแบบพิเศษนะครับสินค้านี้เหมือนใหม่เลยนะครับเราเรียกให้เรียบร้อยเรียบร้อยยิงป้ายให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ สินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับ สวยทุกตัว ยืดทุกตัว สีพื้นๆนะครับสีพื้นๆขายง่ายๆนะครับ สวยทุกตัวสวยทุกตัว นี่ก็เอวยืดๆนะครับเอวยืดๆโอเคครับสินค้าก็ประมาณนี้ครับเป็นสินค้ากางเกงทำงานเอวยืดใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้ครับเป็นเอวยืดทุกตัวนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับใครสนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ